อันดับที่ 3 Scottish Fold Scottish Fold เป็นแมวขนาดกลาง รูปร่างกระทัดรัด หน้ากลม จุดเด่นที่ใบหูพับลงไปข้างหน้า และพับลงต่ำ อีกทั้งขนาดของใบหู มีขนาดค่อนข้างเล็ก มีดวงตากลมโตคล้ายนกฮูก ช่วงคอสั้น และมีจมูกสันโค้งกว้างรับกับดวงตา ส่วนหางจะยาวรับกับขนาดตัว หางเรียวยาว ปลายหางเป็นทรงมน เท้าทั้งสี่ขามีลักษณะกลม และส่วนใหญ่นะครับ Scottish Fold จะมีอายุประมาณ 8-15 ปี หรือมากกว่านั้น ลักษณะนิสัยของ Scottish Fold มักมีนิสัยที่สุภาพ ฉลาด และมีนิสัยว่านอนสอนง่าย อีกทั้งยังสามารถปรับตัวได้ดี ยิ่งไปกว่านั้น Scottish Fold เป็นแมวที่ชอบแสดงความรักมาก พวกมันติดเจ้าของ ไม่ว่าจะไปไหน ก็อยากจะไปด้วยทุกที่ แต่ก็จะไม่รบกวน หรือทำให้รำคาญ อย่างไรก็ตามแมวพันธุ์นี้ก็เหมือนกับแมวพันธุ์อื่นๆ ตรงที่มักเพลิดเพลินกับการเล่น และสามารถตอบสนองต่อการฝึกได้ดี ถ้าถามถึงความสุขของเจ้า Scottish Fold นะครับ ความสุขเดียวของมันก็คือ รอเจ้าของกลับมาบ้าน แล้วก็รอเจ้าของมาเล่นด้วย หรือน้อยสุดก็แค่ขอมานอนอยู่ที่ปลายเท้า หรือนอนกลิ้งอยู่กับเจ้าของเวลานั่งดูทีวี เท่านี้เจ้า Scottish Fold ก็พอใจแล้ว และถ้าคุณผู้ชมมีแมวเหล่านี้อยู่ที่บ้าน อย่าลืมอวดความน่ารักกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ